ก็สวัสดีครับวันนี้อยากจะมาแชร์ นิดหน่อยนะก็คือพอดีนั่งอ่าน บทความจากเว็บ Black Capital นะครับซึ่งเป็นบทความที่วิเคราะห์ราคาของ Bitcoin นะในแต่ละ cycle นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว บทความเนี่ยเขาเขียนมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแล้วนะครับซึ่งเขาติดตามราคาของ Bitcoin มาในแต่ละปีนะครับ ซึ่งเขาเปรียบเทียบก็คือว่า แท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ยเขาเปรียบเทียบเป็นจำนวนปีหนึ่งนะในการเทรดปีหนึ่งหรือ12เดือนนะครับ แท่งที่1แท่งที่2แท่งที่3แท่งที่4ก็คือปีที่1ปีที่2ปีที่3ปีที่4นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตไว้ว่า แท่งเทียนแท่งที่1เนี่ย จะเป็นแท่งที่สูงที่สุดจะเป็นแท่งที่ยาวที่สุดนะครับ ซึ่ง สาเหตุเนี่ยก็คงเป็นเพราะว่า ถ้าเราจะดูรอบของ Bitcoin เนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่า Bitcoin มีรอบ4ปีใช่ไหมครับก็คือตาม รอบของการ halving นะฮะการลด supply ของ Bitcoin ลงครึ่งหนึ่ง นะครับซึ่ง ตรงที่เขาขีดเส้นสีน้ำเงินไว้เนี่ยก็คือเป็นปีที่ Bitcoin ทำการ halving นะก็คือ ทำการลด supply ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากปีนั้นเนี่ย หลังจากถัดจากปีนั้นเนี่ยจะเป็นปีที่ราคา Bitcoin ทำ all time high นะครับอย่างตรงนี้ครั้งที่ ปีแรกนะอันนี้ปีที่2นะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้นะ ก็คือเป็นช่วง halving ครั้งที่ เป็นราคาหลังจาก halving ครั้งที่3นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็ประเมินว่า ราคา Bitcoin ของปีเนี่ยณตอนนี้ที่เราอยู่ก็คืออยู่ช่วงแท่งที่1เนี่ยเขาลอง พยากรณ์นะลองพิจิตดูว่า แท่งที่1เนี่ยของปีเนี่ย เมื่อจบไซเคิลของปีนี้เนี่ยราคามันจะสูงไปที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งในบทความเนี่ยเขาพิจิตไว้นะฮะว่า โอเคเขาพิจิตไว้นะครับว่า ไซเคิลรอบเนี้ยก็คือประมาณช่วงปลายปีเนี่ยนะครับ ราคา Bitcoin จะอยู่ที่ประมาณ 150,000 เหรียญถึง 170,000 เหรียญนะครับหรือประมาณ4ล้านถึง5ล้านบาทต่อ1 Bitcoin นะช่วง ไซเคิลรอบนี้นะก็คือแท่งเทียนแท่งนี้นะครับแท่งที่1แท่งนี้นะครับ แล้ว เขาประเมินว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะ เกิดการย่อนะครับก็คือแท่งเทียนแท่งที่2นะ โดยเขาคิดว่าน่าจะย่อจาก all time high เนี่ยลงมาที่ประมาณ 84.5% นะครับ ซึ่งถ้าเราจะดู เนี่ยก็คือ มันอาจจะขึ้นไปถึงประมาณ นะมันอาจจะขึ้นไปถึงประมาณหลัก all time high อาจจะขึ้นไปประมาณหลัก 150,000 นะครับตามตรงแท่งเทียนแท่งที่1เนี่ย หลังจากนั้นก็จะเกิดการย่อนะครับบนแท่งเทียนแท่งที่2ตอนปี 2022 นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่จะไป all time high รอบใหม่คือแท่งเทียนแท่งที่4เนี่ยจะเป็น all time high รอบใหม่ตอนปี 2024 ใช่ไหม ช่วงนี้คนก็จะเริ่มเก็บกันนะครับก่อนที่จะไป all time high รอบใหม่นะก็คือเป็นแท่งเทียนแท่งที่3นะเป็นช่วงเก็บ ซึ่งกลับมาที่แท่งเทียนแท่งที่2เนี่ยแท่งเทียนแท่งที่2เนี่ย เขาประเมินไว้ว่าจะย่อลงมาถึงที่ระดับ 60,000 เหรียญนะต่อ 1 BTC นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นแท่งเทียนแท่งที่3ที่เป็นการเก็บเพิ่มนะฮะ แล้วก็ปี 2024 ก็จะเป็นแท่งเทียนแท่งที่4ที่ มีการ halving กันอีกทีหนึ่งณตอนนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มนับแท่งเทียนแท่งที่1ใหม่อีกทีหนึ่งตอนปี 2025 นะฮะ ซึ่ง คิดว่าก็คงสูงกว่าแท่งเทียนแท่งที่1นะแท่งเทียนแท่งที่1แท่งเทียนแท่งที่1เนี่ยเขาประเมินไว้ว่า สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 170,000 นะครับ ก็ต้องมาดูว่า หลัง halving ครั้งถัดไปเนี่ยราคา BTC เนี่ยจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะ หลายคนก็ประเมินว่า 300,000 อยู่ระหว่าง 300,000 ถึง 500,000 เหรียญต่อ BTC นะครับตอนปี 2025 ซึ่ง ปลายปีนี้นะครับเราดูที่ปลายปีนี้ถ้าเกิด Bitcoin ขึ้นไปอยู่ที่ 150,000 หรือ 170,000 K เนี่ย 150,000 หรือ 170,000 เหรียญต่อ 1 BTC เนี่ย ก็จะเป็น สิ่งที่ดีนะครับเพราะว่า ก็จะยกตลาด ก็จะเพิ่มมูลค่าตลาดคริปโตทั้งตลาดขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่า อย่างที่ผมเคยแชร์เข้าไปในเพจฮะ อย่างที่เรารู้กันว่า เวลาเงินมันไหลเข้าในตลาดคริปโตเนี่ยไม่ว่าจะตลาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับตลาดคริปโตหรือตลาดหุ้นก็แล้วแต่ มันจะไหลจากตัวที่มี Market Cap สูงไป Market Cap ต่ำนะครับ นั่นหมายความว่าเงินเนี่ยมันจะไหลเข้ามาที่ Bitcoin ก่อน นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยจะมาที่ Market ตัวที่ Market Cap ต่ำลงมานะก็คือ Ethereum นะครับ หลังจากนั้นถึงจะไหลลงมาที่คอยอื่นๆนะครับตามหลัง Ethereum ลงมาเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าจริงๆเงินสถาบันเวลาเขาจะลงทุนเนี่ยเขาจะเลือกลงทุนตัวที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ นั่นก็คือ Bitcoin นั่นเองนะเพราะว่ามี Market Cap สูงที่สุด ก็จะมีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะถึงจะเลือกที่จะมาลงทุนในลำดับถัดๆมานะครับ โอเคส่วนราคา Bitcoin ตอนนี้ก็ เพิ่มขึ้นมานะก็อยู่ที่ประมาณ 39,000 เหรียญต่อ1 BTC นะครับ ซึ่ง ก็ยังต่ำกว่าเส้น EMA 200 อยู่นะเส้นสีเหลืองที่ผมวาดที่ผมโชว์ตรงนี้นะครับ ก็ยังต่ำกว่าเส้น EMA 200 อยู่ซึ่ง ถ้ายังต่ำกว่าเส้น EMA 200 เนี่ยก็ยังเป็นไปได้ทั้ง2ทางนะอาจจะย่อลงได้อีกหรืออาจจะ พุ่งไปต่อนะถ้าจะให้ชัวร์ก็ ควรจะให้ทะลุเส้น EMA 200 ไปก่อนนะ สำหรับใครที่ผมคิดว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้มี Bitcoin เนี่ยก็ เริ่มทยอยซื้อไปก่อนก็ได้นะฮะ มีไปก่อนแล้วก็ทยอยซื้อนะครับส่วน ถ้าใคร ยังไม่ได้ซื้อแล้วก็ไม่ได้รีบเนี่ยก็ ถ้าจะชัวร์ก็ให้มันรอให้มัน ทะลุเส้น EMA 200 ไปก่อนก็จะดีนะครับแต่ว่า ในส่วนตัวผมซื้อเลยนะครับเพราะว่าเป็นเงินเย็นอยู่แล้วเป็นเงินเย็นอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้ ต้องรอให้มันทะลุเส้น EMA 200 ก็ทยอยซื้อเพิ่มไปทุกๆเดือนนะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะว่ามีอะไรจะแชร์เพิ่มเติมไหม สำหรับปัจจุบันนี้ Bitcoin ก็ dominate อยู่ประมาณ 43% ของตลาดนะ 43.8% ของตลาดนะครับ แล้วก็ Ethereum ก็ dominate ตลาดอยู่ 17.19% นะครับ coin ทั้งหมดที่มีอยู่ในตลาดคริปโตตอนนี้มีประมาณ 10,415 coin นะ ก็ อันนี้เป็นภาพรวมของตลาดนะครับก็มูลค่า Market Cap ของ ตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ 1.6 ล้านล้านเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของตลาด โอเคผมคิดว่าวันนี้น่าจะมีข้อมูลมาแชร์ให้ฟังเท่านี้นะครับก็ รอดูกันต่อไปนะครับว่าสิ้นปี เนี่ย ราคา Bitcoin จะอยู่ที่เท่าไหร่ส่วนตัวผมคิดว่า bull run รอบนี้ยังไม่จบนะครับ ก็เรายังเหลือเวลาอีก6เดือนนะก็รอดูว่าแท่งเทียนแท่งที่1เนี่ยมันจะ ทำตาม ข้อมูลในอดีตที่เคยมีมาไหมนะเพราะว่าทุกครั้งที่ หลังจากปีที่มีการ halving เนี่ย มันจะเกิด all time high เกิดขึ้นเสมอนะครับ halving ตรงแท่งเทียนที่4นะก็เกิด all time high ตรงนี้ halving ครั้งที่4ก็เกิด all time high ตรงนี้นะครับ โอเคนั่นเป็นข้อมูลที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาทำคลิปวิดีโอให้ ฟังอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ